ขอเด็กสาม
รถก้นสวัสดิ์
หยาน จอดลงก่อนมันเลิกล่าหยาน
หัวหน้ามันตามอยู่แล้วจะเป็นคุกอยู่ใช่อยู่ใช่
ชื่อกลางเลย
ถนนหนทางดีครับท่านผู้ชม สวยงามสวยงาม
แล้วไปเลี้ยวเขาเที่ยว
ถนนหนทางลาดน้ำอย่างดี
ไปหาเลิกแล้วค่ะ
เออ
สมมติเขาเป็นสูตรใหม่เขาลาดน้ำเขาเป็นลาดยาง
สร้างรถ
เออ สูตรใหม่ ลาดย่างบ่มีงบลาดน้ำเปล่า
นี่ครับผมประตู ก็คอยเพื่อนไป
มันมีรถความไล่ คนไหนได้
เด้บอดลักเขาเสียบรถเขาความมาโกงมันไป
รถไม่ซิ่งก็ง่ายท้องหน่อยแล้วปังงาง
มันไปเองมันมันมือแดดไปเอง
ก็เลิกกันนี่เลย
โอ้
จอดก่อนนะมันลง
จอดก็ได้บ่ได้บ่ได้
ถ้าก็ได้
ข้าเลย
โอ้ค่าแล้วค่าแล้วท่านผู้ชม รถติดรถติด
มันเดี่ยวกันแก่ เนาะมันเดี่ยวกันแก่มันฆ่าเนี่ย
รถติดรถติดรถติดลงสุกรถก่อน นี่นะย่อๆเบิ่ง อ้าวหนึ่งสองสาม โอ้
ห้อยค่อยนะ
มองได้มองนี่เคยมาบ่มอง โอ้โหโหโห คือเลิกแถววะ
ทำห้อยค่อยนะ
โอ้สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม มีแต่น้ำถนนหนทาง อยู่กลางภูเขาเลยนี่มีแต่น้ำ อยู่ป่ามันอยู่ป่ามัน อยู่ป่ามันสับปะหลัง รถจักรมาเป็นเซตเลยเนาะ
เป็นไงครับ พอลุยมันก็ยังลายนะ
แหม อ่าเดี๋ยววะ
เด้อนางเด้อ
เห็นไว้นี่สิ
และยัดมันลงแห้ง
<laughs> ถอยถอย
ไปไว้แล้วมันจะมันต้นเนี่ย
เออ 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 โอ้ เซ็ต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  มันสิตีลังกาแล้ว โอ้ทางมองนี่แล้วกันดานแฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้
โอ้
ฮะ
ถึงมงหรือว่าไป
จากแล้วเขาบ่เคยมาแต่ผมมาทางขอกเนาะ มือทางห้อยเขาทางขอก รถติดรถติดท่านผู้ชม เสียวเสียว
ไปไหนบ่
มันคุมเดียวนะ
คอย คอยหยุดลงให้ตีต้นมันวิทย์ไข่ ค่อยๆเออ
เริ่มมี
อืม
ทางแห้งได้บ่
เออทางแห้งง่ายท้องเลยมันหัน
เออง่ายอะไรแหละ
ปึ๊บเลยนะ มันคอยไปแค่นี้ สุดยอดเลยทาง ป่ามันอยู่ป่ามันท่านผู้ชมมันจะป่ามันนะแค่นี้ มีมองเดียวเนี่ยว่ามองอย่าง
เออเดียวนะ
โอ้ค่าแล้วค่าแล้วท่านผู้ชม ติดติดติด โอ้ ถอยถอยถอย โอ้ เสียวเสียว
อยากนะ
โอ้ ทางมันสมุนบกความรถเนาะ
ฮะ
ความมือกันบ่ทาง
ว่าจะมาแห้งยานี่ก็เซ็ตเลยแหละ
เสร็จบ่
มันลมแห้งขนาดคอยมายังปีนยังเกือบปีนเลย
หยุกล้อเลยเนาะ เออหยุกล้อหยุกล้อ โอ้ย มันนักทางมันนี่แหละ
เออค้างกันนักเลย
ทางมันก็ลูกก็เล็ก
ทางกับเฉพาะทางก็เป็นตัน
ทางมันนักแล้วมันจังบ่ปีน
เออกระทั่ง
วะ
เป็นก็ไม่ทุ่งเห็น
เบ้าเลยความเลยเนาะ
ทางเบ้านี่ไปเลย
แย่ปากมัน
โอ้ยังเคยมีแต่ห้อยสลิงออกมาแต่ใส่เลย
แทงทิมในเปลือกมัน
เออนะเปิดห้อยสลิงเอาไว้
มีแต่เปลือก
เอาไว้ตั้งกองมันดอกเดียวเดียว
โอ้
น้ำน้ำก็หายไม่มีน้ำกินบ่
เพื่ออยากเพื่ออยากในทาง
นี่อันนั้นเล็กหน่อยคือเด้พวก